สวัสดีครับ พบกันกับ AueGoFoward วันนี้นะครับ จะมาแนะนำเจ้าตัวรถ Toyota Yaris Ativ เครื่องยนต์ 1,200 cc แบบ 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft นะครับ 16 วาล์วตัวนี้ มี เรี่ยวแรงที่ดีมาก ๆ เป็นรถเครื่องยนต์ 1,200 cc ที่ประหยัดน้ำมันมาก ๆ นะครับ และอัตราเร่งก็ดี คันนี้อยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรที่ทำได้ ซึ่งถือว่าประหยัดน้ำมันไม่แพ้รถไฮบริดของเราเลย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเพียวนะครับ เจ้า Toyota Yaris Ativ Smart รุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 594,000 บาทเท่านั้นนะครับ ออปชั่นดีๆ จัดเต็มมากๆเลยนะฮะ เรามาดูเร็วๆกันเลยนะครับตั้งแต่ตัว Push Start Smart Entry นะครับ ภายในก็ได้เบาะหนังแล้วนะครับนี่แล้วก็สลับผ้านิดนึงด้วยในจุดกดทับ ส่วนนี้ได้แอร์ตัวพวงมาลัยหุ้มหนังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์จะเป็นแบบ ดิจิตอลแบบกดปุ่มนะ แล้วก็หน้าจอ 9 นิ้วนะครับ แบบตัว Apple CarPlay Android Auto ได้ แล้วก็รายละเอียดสูง แล้วก็ตัวนี้จะได้จอ TFT แบบ 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้ได้มาด้วย พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อม multifunction มาอย่างดีเลย มี Drive Mode ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจเจ้าตัว Yaris Ativ ตัวนี้นะ ผมมองว่า มันน่าใช้มากๆนะครับ กับเจ้าตัว Smart เป็นรุ่นรองท็อปและเป็นรุ่น เอ้ยไม่ใช่เป็นรุ่น รองจากตัวรุ่นท็อปนะครับ เป็นรุ่นกลางนะครับ มีตัวที่ชาร์จจุดชาร์จนะครับ 2.1 แอมป์มาให้อยู่นะครับ ด้านหลังนั่งสบายโปร่งโล่ง มีที่วางแก้วนู่นนั่นนี่นะครับ ระบบก็มีตัวเจ้า Safety Sense มาให้แล้วนะครับ ถือว่า ให้มาคุ้มๆเลยนะครับ นี่ระบบ Safety Sense มาให้ แล้วก็มีกล้องหน้าบันทึกมาให้แล้วเรียบร้อยการขับขี่ ไฟหน้า LED หล่อๆเลยคันนี้สีดำมาเฟียนะครับ ล้อแม็กขอบ 16 นิ้ว ก็มาพร้อมกับลาย two-tone แบบนี้เลยนะครับ นี่เลยระบบเพียบเลยนะครับ เจ้าตัวรถตัวนี้น่าสนใจมากๆ ใครที่สนใจอยู่ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยสำหรับ Yaris Ativ ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ตัวสปอร์ตยันตัวท็อปเลย ก็ดาวน์ 25%ให้หน่อยนะครับ ผ่อน 48 งวด ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0%เท่านั้นเองนะครับ ผมลองคำนวณให้แล้วถ้าดาวน์ 25%ก็อยู่ประมาณ 9,800 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ 4 ปีไม่มีดอกเบี้ยสักบาทเลยนะครับ รีบมารับนะครับในช่วงโปรสงกรานต์โปรดีๆ ของปี 2568 นี้นะครับ ฝากด้วยนะครับกับ ช่อง AueGoFoward นะครับ ถ้าชอบก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ